ผู้ว่านราธิวาสปลุกพลังประชาธิปไตยรณรงค์ Big Day โค้งสุดท้าย เชิญชวนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งและออกเสียงประชามติ 8 กุมภาพันธ์ 2569 นายบุญช่วยหอมยามเย็นผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์เชิญชวนประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการออกเสียงประชามติสร้างการรับรู้และกระตุ้นการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนในพื้นที่โดยมีนายกฤษณนันท์กำไรรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนายนันทพลพาชื่นผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนราธิวาสหัวหน้าส่วนราชการภาคีเครือข่ายผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนสภาเด็กและเยาวชนกลุ่มพลังมวลชนนักเรียนนักศึกษาภาคประชาสังคมภาคเอกชนและภาคประชาชนกว่า 500 คนร่วมรณรงค์อย่างคึกคักนายบุญช่วยหอมยามเย็นผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสกล่าวว่าการเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติเป็นหัวใจสำคัญของระบอบประชาธิปไตยเป็นกระบวนการและเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคนได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางและอนาคตของประเทศการจัดกิจกรรมรณรงค์ในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องและปลุกจิตสำนึกเพื่อให้พี่น้องประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการออกไปใช้สิทธิ์โดยโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งจังหวัดได้เตรียมพร้อมไว้ทุกด้านโดยเฉพาะเรื่องการดูแลรักษาความปลอดภัยเพราะขณะนี้เริ่มมีการออกมาก่อกวนสร้างสถานการณ์ในพื้นที่โดยได้ทำงานร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงมีการซักซ้อมวางแผนและจัดกำลังเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยในทุกหน่วยเลือกตั้งอย่างรัดกุมนอกจากนี้ได้สั่งการไปยังในอำเภอทั้ง 13 อำเภอกำชับให้วางตัวเป็นกลางทางการเมืองและหลีกเลี่ยงการกระทำที่ไม่ถูกต้องหากพบความผิดปกติใดๆจะมีการแจ้งให้คณะกรรมการการเลือกตั้งตรวจสอบและรายงานไปยังกกต.กลางทันทีคาดการณ์ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะมีผู้มาใช้สิทธิ์ไม่น้อยกว่า70%และอาจเพิ่มขึ้นใกล้80%โดยหน่วยเลือกตั้งจะเปิดให้ลงคะแนนตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาส่วนประชาชนที่ทำงานอยู่ในประเทศมาเลเซียที่จะเดินทางกลับมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็ได้มีการประสานอำนวยความสะดวกไว้พร้อมคาดว่าในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้หน่วยเลือกตั้งจะดำเนินการแล้วเสร็จภายในเวลาประมาณ 20 นาฬิกาจากนั้นจะรวบรวมผลคะแนนส่งมายังระดับอำเภอและจังหวัดและจะทราบผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการประมาณเวลา 21 นาฬิกาจึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนราธิวาสออกมาใช้สิทธิ์ให้มากที่สุดวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 เลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ชอบและออกเสียงประชามติเวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา